ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษก็เปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 23 นะครับแนะเรื่องของการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องทำความเข้าใจที่ถูกต้องกับเยาวชนและผู้ปกครอง พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้เปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 23 มีเยาวชน 240 คนจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลาและสตูลเข้าร่วมเรียนรู้และทัศนศึกษาสถานที่ต่างๆรวมทั้งใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ใน 10 จังหวัดภาคกลางเพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตการประกอบอาชีพตลอดจนการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเกิดความรักความเมตตาและความห่วงใย พลเอกเปรมแนะถึงการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องทำความเข้าใจที่ถูกต้องกับเยาวชนและผู้ปกครองและต้องแก้ไขความคลาดเคลื่อนคือความเป็นไทยและความเป็นธรรมพร้อมเสนอแนะรัฐบาลควรเข้ามาแก้ไขปัญหาการศึกษากับความยากจนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้ปัญหาลดลง
ทางใต้5จังหวัดเนี่ย คือความเป็นไทย และความเป็นธรรม ถ้าเรายึดมั่นในสองอย่างว่า ผมเป็นไทยหนูเป็นไทย เป็นคนไทย เมื่อเป็นคนไทยแล้วเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ของชาติของเรา ต้องมีความจงรักต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นคือความเป็นไทย ส่วนความเป็นธรรมนั้นนะ ก็พูดอยู่เสมอว่า ทุกคนไม่ คงจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทั่วถึงกัน แต่ว่า เราต้องถือว่าความเป็นธรรมเป็นสิ่งที่เราควรจะได้รับจาก รัฐจากคนที่เกี่ยวข้อง กับเรา ถ้าเรายึดมั่นในสองอย่างนี้แล้ว ให้ความเข้าใจผิดก็คง น้อยลงหรือว่าความสับสนก็คงจะลดน้อยลงด้วย